ก็คือคุยเดียวเลยเจ้าก็เบิ่งหน้าไอ้ตังเลยว่าง่ายๆไป
อา
อ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี เอ่อน้ารำนะคะ เป็นยังไงคะคือได้ยินข่าวว่า ผู้ใดก็ฝันแม่นนะ
พี่สาว
ค่ะ
เพิ่นฝัน
ค่ะ
ถูกมาสองงวดแล้วมาหลุดงวดที่แล้ว
อืม
บัดนี้เพิ่นมาฝันอีก ฝันเห็นแม่กับพ่อ
งวดที่แล้วนะก็ถือความฝันน่ะ
แม่น
ถือตัวใดเข้าตัวใดค่ะ
ไอ้ ไอ้ งวดก่อนก่อนน่ะ สองงวดอิหยังมันที่มันออกสองงวดแล้วมาหลุดงวด อัน ศูนย์สามสามศูนย์นี่ล่ะ
อ๋อ งวดก่อนหน้านั้น
แม่นสองงวด
สองงวดแต่ว่างวดเมื่อกี้นี่หลุด
หลุด
แสดงว่าเพิ่นซื้อไว้จะไดก็ค่ะ
ชื่อว่าจง
ป้าจง
ป้าจงเออ
อ๋อป้าจงฝันแม่นแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น
อ๋อ ป้าจงคนฝันแม่นเนาะพี่น้อง
อันถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นฝันเห็นแม่เห็นพ่อเนี่ย เพิ่นก็สิถูกคือกัน
อืมค่ะ
อืม บัดนี้ไอ้ ก็เลยมาเบิ่งเนาะ เพิ่น เพิ่นฝันเห็นพ่อกับแม่สองคน แล้วบัดนี้ไอ้ไปผูกแขนน่ะแหม เพิ่นไปผูกแขนว่าวันเกิดพ่อกับแม่
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปผูกแขนให้
อืม
ผูกแขนให้แหละ ผูกให้แม่มันหุ้มอยู่ฝ้ายผูกแขนนั่น
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ไปผูกให้พ่อมันบ่หุ้มบัดนี้น่ะ
ผูกให้พ่อบ่หุ่ม
แม่น เพิ่นก็เลยไปดึงเอาอันใหม่มาผูก
ค่ะ
กะ กะหุ้มอยู่แต่ว่าก็มันรัด เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ผูกแล้วแล้วก็ดึงออกซะ ซะเถาะ เพิ่นว่ามัน มันสิรัดแขนเจ้าว่าซั้น
ค่ะ ค่ะ
ผูกแล้วล่ะว่าซั้น พ่อก็เลยว่า
อืม
โอ้ย เกิดมาก็บ่เคยเห็นว่าซั้น
ค่ะ
อืม พึ่ง พึ่ง พึ่งจะไอ้เห็นตอนนี้ล่ะ ว่ามีวันเกิดว่าซั้น
อืมบ่เคยมีวันเกิดนำเขา
บ่ เออ
บ่ฮู้ซ้ำ
นั่นล่ะ พ่อน่ะบ่รู้ซ้ำ
ค่ะ
แต่งวดมันออกอิหยังเจ็ดเก้ารึเก้าเจ็ดน่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ เพิ่นก็เอาออกอายุเพิ่นเดะน่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดบ่
เออ ไอ้ เออ ไอ้เพิ่นซื้อสามกลับ
งวดงวดนั่นได้หมายความว่างวดนั่นนะ
งวดนั้นน่ะ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็ฝันเห็น แต่ว่ามันนี่เพิ่น เพิ่นมาฝันใหม่เนาะ
อืม
อืม เพิ่นก็ซื้อเดะ งวดนั้นเพิ่นก็ถูกสามตัวสิบบาท
ปาดงวดนั่นก็ถือสามตัว
มันก็สาม เออ สามกลับ
อืม
เพิ่นซื้อสามกลับ เพิ่นว่าเพิ่นมักแรง
ค่ะ
ก็อายุพ่อก็มันก็เจ็ดสิบเก้าเนาะ
งวดนั่นนี่ฝันได้สามตัว
แม่น ฝันเห็นพ่อนี่ล่ะ
แล้วก็ซื้อกลับไปกลับมาทั้งโต๊ดทั้งเต็งเลยแม่นบ่
อันซื้อสามกลับเลย
อืม
มัน มันเป็นเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
เออ
อ๋อ เก้าเจ็ด
แม่น เพิ่นก็ซื้อถูกทั้งสองตัวเดะ
ค่ะ
สามตัวก็ถูกสิบบาท
ค่ะ
อืม
อืม
ไอ้สองตัวก็ถูก
ค่ะ
อืม เพิ่นก็ได้หลายเติบอยู่ก็ได้ใช้นำเพิ่น
แสดงว่าป้าจงนี่จะเป็นคนฝันแม่น ฝันยามใดก็สิบ่ออกยามนั้นซะบ่
แม่น
ปกติความฝันของเรานี่
ปกติคันฝันเห็นพ่อกับแม่น่ะจะออก
ค่ะ
ถ้าฝันอย่างอื่นก็ ก็ยังบ่รู้คือกันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าฝันเห็น อ่า ก็คือน้านี่ ถ้าฝันเห็นน้าจะถูกเลยเดะ
อ๋อสฝันเห็นเกี่ยว
อือ
อ๋อ
อีหลี
คือนาล่ำนี่สิเป็นน้องของประจง
แม่น
บัดนี้ประจงฝันถ้าฝันเห็นเกี่ยวกับพ่อนี่จะถูกเลขตลอด
แม่น จะถูกตลอด
ปะ ปะล่ำคือกันแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
ที่เคยฝันตอนนั้นก็ฝันเห็นที่ถูกรางวัลที่สี่นั่นก็ฝันเห็นพ่อกับแม่นี่ล่ะ
อ่า อื ม
เออ
แสดงว่าก็สิเป็นเป็นคนดวงเฮงทั้งพี่ทั้งน้องอยู่
แม่น
แล้วก็จะฝันแม่นทั้งสองคนแต่บางทีจะสลับกันสิบ่คะ
อืม แม่น ช่วงนี้เพิ่นเป็นผู้ฝัน
อ๋อ
เพิ่นก็ถูกตั้งแต่ไอ้งวดที่เก้า ไอ้เพิ่นเพิ่นซื้อเก้าเก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าเจ็ดเก้ามันสลับกันไปสลับกันมาแหม
ค่ะ อ๋อ
เพิ่นก็เป็นคนทุนน้อย เพิ่นถูกสิบบาท
อ่ะแสดงว่าสองคนพี่น้องนี่สองพี่น้องฝันแม่นนะคะ
แล้วก็ถูกสองตัวอีก อืม แล้วก็มาถูกอีกงวดไอ้ถัดมา แล้วก็มาหลุดงวดไอ้ศูนย์สามสามศูนย์นั่นล่ะที่มันออกข้างล่าง
ค่ะ อืม เอาอยากอยากฮู้งวดนี้ได้บ้านนี่
อันอันนี้น่าก็ซื้อสามศูนย์
ค่ะ ค่ะ
เออ
อยากฮู้งวดนี้ได้บ้านนี่ว่าเพิ่นฝันว่าจังไดเพิ่นเล่าให้ปาลำฟังบ่
เราเพิ่นว่าฝันเห็นพ่อกับแม่อีกแล้วว่าซั่น
ฝันอีกแล้วฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
ฝันอีกแล้ว
อืม
เพิ่นว่านั่น อันพ่อกับแม่เนาะ เพิ่นไปผูกแขนให้
ค่ะ ค่ะ
อ่า ผูกให้ ให้แม่ก่อน
ค่ะ
ฝ่ายผูกแขนมันก็หุ้ม อ่า แล้วไปผูกให้พ่อมันบ่หุ้มบัดนี้เพิ่นก็เลยไปดึงเอาอันใหม่ เอามาดึง
ค่ะค่ะ
เอามาผูกบัดนี้มันก็ยังรัดแขนเพิ่นอยู่ เพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
เออ ไอ้มันรัดแขนเนาะเพิ่นว่า เอาผูกแล้วล่ะแล้วแล้วล่ะ เอาออกก็ได้อยู่ย้านมันรัดแขนเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อือมันก็ดีคือกันล่ะพ่อเพิ่นก็เลยเว้าขึ้นพ่อเพิ่นนั่นว่าอั่น
อืม ว่า
ฮ้ยเพิ่นว่าบ่เคยมีไผแล้วมาผูกให้วันเกิดจั่งซี้ว่าซั้น
ค่ะ
อืม มันก็สิบ่ออกวันเกิดเพิ่นซะบ่
อืม แล้ววันนี้เพิ่นเว้าแบบนี้เอ่อเพิ่นตีเลขหรือยังป้าอันป้าจง
เพิ่นตีบ่เป็น
โอ้เพิ่นตีบ่เป็น
บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งอันนี้ล่ะนี่ นี่
ก็เลยเว้าให้เอ่อป้าลำฟัง
นี่ เว้าให้ แม่นนี่เว้าให้น้องฟังก็เลยมาเบิ่งอันนี้
บัดนี้ น้องฟังน้องน้องว่าตัวใดบาดนี้โอ้ให้มาเบิ่งอันทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านอันนี้วัน
ว่าเกิดมื้อใดสิบ่คะ
แม่นว่าเกิดมื้อใด
อ่ะ
หามื้อเกิดเพิ่นบ่เห็นบัดนี้
เกิด เอาเบิ่งกระดูบาดนี่
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนี้มันสมัยเก่า
ฮะ นี่ให้เจ้าเบิ่ง
มันก็มีเลขอยู่สี่ตัวนอนอยู่นี่
เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง
ก็มีสี่มีหกมีเก้ามีเจ็ดอันนี้
ให้ ค่ะ
อ่า ของแม่ก็คือกัน แล้วบาดนี้
ค่ะ
ไม่ว่าแม่นมักก็มักสี่หกเจ็ดแล้ว
เอาตัวใด
ว่าแม่นมักหว่ามักได้นี่สิซื้ออยู่
มันมีมันมีเลขมันมีเลขหยังแน่อัน
มีสี่มีหก
มีสี่มีหก
มีเก้ามีเจ็ด
มีสี่มีหกมีเก้ามีเจ็ด
แม่นอันนี้ก็คือกัน
อืม
แต่มันเพิ่นก็เฮ็ดเป็นสี่มุมจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
สมัยเก่า
อืมสมัยเก่า
อืม
นี่ล่ะ
ส่วนมากสมัยเก่าสิแม่น
ก็สิ
เอาตัวเลขมาเอากระดาษตัวเลขมาจับคู่นี่ไหม
ก็สิซื้อนี่ล่ะ
สรุปเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าป้าลำเพิ่นสิซื้อตัวใดเดี๋ยวลองเอามาดึงเลขเบิ่งสรุปตัวเดี๋ยวให้ป้าลำเป็นผู้สรุปให้ว่างวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะแต่ว่าป้าจงน่ะเพิ่นบ่ทันได้เว้าแม่นบ่หรือว่าเพิ่นมักตัวใดบ่ค่ะ
แม่น เพิ่น เพิ่นก็จักสิเอาตัวใดเพิ่นว่า
เราก็สิบ่มีเกินมาจักหน่อยอยู่บ่
ของมะอุ้ยมันออกไปแล้วของมะอุ้ย
เพิ่น เพิ่นว่าฮึสิออกบ้านเลข
เรื่องของไม่อุ้ย
ค่ะ
ที่บ่ว่าซั้น
เรื่องของไม่อุ้ย
แต่ก็สิเอาอยู่ เอาข้างล่างสองสองตัวเดียว
อืม
ไปเลยที่
บ้านเลขที่นี่สิเอาลงข้างล่างสองสองตัวเดียว
อืม
ข้างบนนี่สิเอา แต่ว่าแขนนี่มันก็สิเป็นห้าเดะล่ะเนาะ
อ่ะ
แต่อันอยู่ในนี่เพิ่นนั่นเป็นสี่บาดนี้
เอออันนี้มาก็ดีให้
สมัยก่อนมันเบิ่งยากเดะอันนี้
เลขสมัย
เออ นี่
สมัยแบบไทยๆเลย
มันบ่คือ อั่น สมัยเรา
ตัวอักษร
เกิด พ.ศ. หยังหยังเพิ่นสิเขียนเป็นตัวเดียว
เอาให้ป้าลำเป็นผู้อันอันนั้นว่าสิตัวใดให้เจ้า
ตัวเดียวตรงตรงเลย
ค่ะ
สี่ เขียนลงเลย อะ เขียน เขียนบ่งาม
เจ้าละเขียน บอกว่าเป็นหยังเดี๋ยวเพิ่นจังลอกไม่ก็ได้
<laughs> บ่ บ่
เขียนเลยค่ะเขียน
อะ
ว่าสิให้เอาตัวใด
เอาข้างบนเนาะ
ค่ะ
สี่ หก เจ็ด
เอาก่อนมันบังอืม
อ่า สี่หกเจ็ด ข้างบน
อ่าบนตัวใดล่างตัวใดจับคู่ตัวใดเขียนให้ชัดเจนเลยค่ะ
อ่าสองตัวล่าง อันถ้าสิจับคู่เอาข้างบนก็คือหกเจ็ด อืม อ่ะ อันนี้เจ็ดสี่ แต่ข้างล่าง ล่างเนาะ ล่างนี่เอา เอาสองสองตัวเดียว
อืม
ที่มักเด้ สองสองตัวเดียว
เอาวงกลมให้แน่ค่ะปากกาแดงวงกลมให้แน่ตัวใดเจ้าสิเน้นตัวใด
อืม นี่ อันนี้ข้างล่างเลย ล่างตัวเดียว อันนี้สามตัวเนาะ เอาเด้อสามตัว
ค่ะ อืม
ที่มัก มักตัวนี้ล่ะ อ้าว ในใจเจ้าของเด้นี่ฝันน่ะนะ
ในใจเจ้าของอาจจะสลัม
แม่น
จับหันมาทางพี่สิไอ
อ่ะ
เอฟ ซี เบิงอ่าท่านผู้ชมนะคะอันนี้เป็น
ใจลำ
สองพี่น้องคนฝันแม่นป้าล่ำกับอันป้าจงเนาะ ฝันแม่นเนาะป้าลำเนาะ
แม่น
ป้าจง ป้าจงกับป้าลำนี่เพิ่นสิตีเลขซอยกันแม่นบ่ค่ะ
ตีช่วยกัน
จะตีซอยกันค่ะผู้หนึ่งบ่ฝันก็คือผู้หนึ่งฝัน
แม่น
ก็เลยสิเอาส่วนมากสิเอาตัวเลขเลขจากสองคนนี้
แม่น
ก็คือเอื้อยกับน้อง
แม่น
สองพี่น้องป้าลำป้าจงคนฝันแม่นนะคะ ก็งวดนี้สรุปตัวเลขก็จะเป็นสี่หกเจ็ด หกเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่นะคะ อ่า ตัวเน้นจะเป็นหกเจ็ดเนาะอันนี้บน ส่วนเลขล่างนี่จะเป็นสองสองเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อืม
เป็นตัวเดียวจั่งซี้ล่ะเขาอันนั้นอยู่
ค่ะ ฝัน
<laughs>
อีหยังก็ฝัน ฝันแต่ละเทือนี่ส่วนมากสิออกตลอดแม่นบ่ค่ะ
แม่นออก
อืมอ่ะนี่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้
แต่เป็นคนทุนน้อยเนาะ ก็เลยแบบว่า
จ้ะ
อั่น แบบจั่งใดล่ะ บ่ขึ้นบ่ลงจั่งซี้นะ
อืมบ่ขึ้นบ่ลง
อือ อืม
หางเดียวเม็ดเดียวไปโหลดบ่
หางเดียวเม็ดเดียวไปเลย เออ
ค่ะสำหรับคนทุนน้อย
แม่น
ค่ะ อ่ะเอาลงกันนะคะอ่ะสำหรับตัวเลขนะคะ ของป้าจงกับป้าลำเนาะคันผู้ใดชอบก็จัดเนาะ
จัดไปเลย
นะคะ จัดไปเลย มั่นใจป่ะคะว่างวดนี้ตัวเลขเข้าชิมาบ่
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คือตัวใด
แล้วก็บ่ตามไผ
ฮะอีหยังก่อว่าไม่ก็ดู เลขตัวนี้บ่ตามไผ
<laughs> บ่ตามไผ <laughs> บ่ตามไผ <laughs> สี่หกเจ็ด
บ่ตามไผแมันบ่ อ๋อ ค่ะ
มักหกเจ็ด อ่า ข้างล่างน่ะมักสองสองแค่นี้
เออ แค่นี้
แค่นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
บ่ตามไผ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ อ่ะสุกๆมันหมาสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง
เอา